สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ มาอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันสำหรับรถ CR-V SUV นะครับสำหรับครอบครัว ใครที่กำลังมองหาตัว CR-V ตัว Gen สี่ ที่เป็นตัว Minor Change ปรับโฉมแล้วนะครับ สีดำหล่อๆที่อยู่ตรงหน้านี้เลย มาพร้อมโมเดลปี สองพันสิบหก ครับ Honda CR-V รุ่น สองจุดศูนย์ E Auto โฟร์ Wheel Minor Change ปี สองพันสิบหก สวยๆ แบบนี้เข้ามา หนึ่ง คันนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจอย่าลืมขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่เก้าเก้า นะครับ จากราคาล้านกว่าแน่นอนสำหรับ CR-V ตอนนี้เหลือ สี่เก้าเก้า น่าใช้งานมากๆเลย เป็นตัวปี สองพันสิบหก แท้นะครับ สีดำหล่อมากครับคันนี้ เป็นตัว Minor Change ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ มีไฟ Daytime แอล อี ดี แล้วก็ตัวกระจังหน้าโครเมียม คิ้วไฟตัดหมอกโครเมียม กันชนหน้าเป็น two-tone นะครับ เป็นสีเทาตัดด้วยสีเงิน ตัวรถเป็นสีดำ โลโก้ Honda โครเมียม กระจังหน้าดำเงา สวยงามครับคันนี้ ล้อแม็กอลลอย เดิมๆโรงงานเลยนะครับ รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับคุณผู้ชม นี่ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับ อัปเดตกันก่อนเลยสำหรับตัว Honda CR-V สองจุดศูนย์ E Auto โฟร์ Wheel Gen สี่ Minor Change สองพันสิบหก แท้ มาพร้อมกุญแจ Keyless นะครับ Smart Entry แบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ สีดำดุนะครับ ดำเท่เลย ไฟหน้านะครับ ไฟ Daytime นะครับ กรอบไฟ Daytime แอล อี ดี ครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีออกสีเทาดำนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ โลโก้เป็นโครเมียม ไฟตัดหมอกมีคิ้วโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ทันสมัยน่าใช้งานกับค่าตัวเพียง สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลย ก่อนรถติดจองย้ำว่ารีบด่วนนะครับ ก่อนรถติดจองนะครับ Honda CR-V มาไวไปไวมากนะครับ มาไวออกไวนะคันนี้ก็มาอัปเดตกันในราคาเพียง สี่เก้าเก้า ดิสเบรก สี่ล้อหน้าหลังนะครับ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานมาพร้อม ดิสเบรก สี่ล้อหน้าหลัง แม็กจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลย มือจับเป็นโครเมียม เดิมโรงงานนะครับ ขอบยางนะครับ กระจกก็เป็นโครเมียม สวยงาม กุญแจเป็น keyless มาพร้อมปุ่ม Smart Entry นะครับ นี่ครับ สามารถล็อกรถบริเวณที่มือจับนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องกรอไมล์รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม ราคาไม่ถึง ห้าแสน ตอนนี้คุ้มมากๆเลยครับ ทรงสวย Minor Change สองพันสิบหก แท้ Gen สี่ นี่ครับดิสเบรกสี่ล้อ คิ้วบริเวณซุ้มล้อจะเป็นออกสีน้ำตาลเทานะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ออกสีเทาๆแบบนี้สวยงามครับ นี่ครับไฟท้ายสวยกิ๊บเลยนะครับเป็นออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับออโต้ โฟร์ wheel drive สวยงาม คิ้วโครเมียมด้านหลังนะครับ เครื่องยนต์เป็น iVTEC ขนาด สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ CRV รถ SUV รุ่นขายดีเลยนะรุ่นนี้นะครับ มาไวไปไวนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจรีบด่วนเลยสีดำเงางาม Diffusion ด้านหลังจะเป็นสีเงินแบบนี้มาพร้อมกล้องถอยแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ไฟท้ายสวยใสนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม คันนี้รองรับเชื้อเพลิงเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดห้า ได้หมดเลยนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงาน กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับ เหลือปรับสภาพภายในให้สำหรับคันนี้นะครับ รถเข้ามาใหม่ ภายนอกก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับ สองสองห้า สียางทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลัง ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Bridgestone สี่เส้นเลย นี่ครับ มือจับโครเมียมเดิมโรงงาน กุญแจเป็น keyless Smart Entry ซ้ายขวาเลยนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงาน ขอบยางรีดน้ำกระจกนะครับ แปะมาด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ คิ้วขอบยางรีดน้ำบนล่างนะครับ กระจกบานหน้าก็โค้ดเดิมโรงงานนี่ครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะ โค้ดเดิมๆเลย เรียกว่าสวยๆ โครงสร้างเดิมนะครับ ใครที่มองหารถ CRV อยู่ไม่ควรพลาดเลยครับ สองจุดศูนย์ อี Auto โฟร์ Wheel นะครับ คันนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นแบบ Auto โฟร์ Wheel นะครับ นี่ครับ เป็นแบบ Auto โฟร์ Wheel สนใจรีบด่วนเลยนะครับ มาไวไปไวแน่นอนคันนี้ รถสวยการันตีโครงสร้างนะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อนนะครับ Honda CR-V สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว Gen สี่ Minor Change นะครับคุณผู้ชม Gen สี่ Minor Change สนใจรีบด่วนก่อนรถติดจองนะครับ สนใจรีบด่วนก่อนรถติดจองนะครับ ไปดูภายในเพิ่มเติมกันสำหรับ CRV คันนี้นะครับ นี่ครับ มือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะ นี่ครับ สวยๆเลย กุญแจ keyless Smart Entry นะครับคุณผู้ชม สนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะ นี่ครับ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจ เป็นสไตล์ two-tone นะครับภายในเหลือปรับสภาพตัวเบาะให้นะครับคุณผู้ชม รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคัน นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรีบขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับเบาะสวยไม่มีขาดเลย นี่ครับสภาพสวยๆเลย นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยใครที่สนใจนะครับ รีบด่วน สี่เก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับออกใหม่ป้ายแดงก็ล้านกว่าแน่นอน นี่ครับภายในเป็น two-tone พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะครับมี cruise control ให้ครบเลย เบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับให้มาด้วยนะครับแล้วก็เหลือตัวเบาะภายในนะครับเหลือปรับสภาพตัวเบาะภายในนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะครับวันนี้มาอัปเดตกันวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย Honda CR-V เข้าใหม่ครับ ตัว Gen สี่ Minor Change พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะครับเกียร์ออโต้เป็นแบบ Auto โฟร์ Wheel Air Auto หน้าจอ กล้องถอย คอนโซลด้านหน้าสวยนะครับนี่ครับ เข้าใหม่ประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชม สนใจรีบด่วนนะครับรถเข้าใหม่ CR-V Gen สี่ Minor Change สองพันสิบหก แท้ นี่ครับด้านหลัง เหลือปรับสภาพภายในนะครับมีการตีโครงสร้างเดิมเบาะหนังเดิม เหลือปรับสภาพภายในนะครับแล้วก็ระบบแอร์ เป็นแอร์ออโต้นะครับช่องแอร์ด้านหลังมีแอร์แยกให้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพดานสวยครับเพดานเป็นสีเบจนะครับคุณผู้ชม เพดานเป็นสีเบจสวยงาม Honda CR-V ก็เป็นรถขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ Honda เออสำหรับค่าย Honda เป็นสไตล์ SUV นะครับห้าที่นั่งสำหรับครอบครัว ดีไซน์สวยทันสมัยราคาจับต้องได้ จากราคาล้านกว่าเหลือสี่เก้าเก้าคุ้มครับคันนี้ สนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับแผงประตู นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าสำหรับกระจกนะครับไฟฟ้าสี่บานออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกติเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับฟิล์มลอกใหม่รอบคันติดให้ใหม่นะครับ ตัวฟิล์มลอกใหม่ติดให้ใหม่ด้วยวันนี้มาอัปเดตข้อมูลโดยรวมนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับสำหรับ Honda CR-V รถสวย นะครับคุณภาพคัดเกรดเลยคันนี้เหลือปรับสภาพภายในนะ ตัวเบาะด้านในเราปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ลูกค้าได้ไปแบบใหม่ๆเลยนะ สภาพสวยๆใหม่ๆเอาไปใช้งานแบบยาวๆนี่ครับเป็นแบบสามเป็นแบบ ห้าที่นั่งนะครับรถ SUV ห้าที่นั่งสำหรับครอบครัว นะครับสำหรับครอบครัว ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยคันนี้สวยมาก นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับ น็อตฝาท้ายเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะครับ ฝาท้ายก็เฟรมเดิมไม่มีแตก นะไม่มีบุบไม่มีแตกนะ เฟรมเดิมเลย ฟิล์มลอกใหม่ทั้งคันนะครับ ติดให้ใหม่หมดตัวฟิล์ม นี่ครับ ฝาท้ายเดิมๆครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ใครสนใจรีบด่วนนะ คันนี้น่าใช้งานมากเลย นะครับ รุ่นนี้ก็ถามหากันมาเยอะนะครับ แต่ก็เข้ามาไวติดจองไวนะครับ การันตีเลยว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนสำหรับ Honda CR-V นะครับ สีดำ สองจุดศูนย์ E Auto โฟร์ Wheel นี่ครับ ปี สิบหก แท้นะครับ ปี สองพันสิบหก แท้ รถสวย การันตีโครงสร้างอีกหนึ่งคันนะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เพจเดิมโรงงาน เพจเดิมโรงงานนะครับ เบาะ ไม่มีขาดนะครับ เหลือปรับสภาพความเรียบร้อย ความสะอาดต่างๆนี่ครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ เบาะสีเบจเพดานเป็นสีเบจเช่นกัน นะครับ คอนโซลสวยครับ ไม่มีแตกนะครับ คอนโซลสวย พื้นดำ คิ้วสีเงินแบบนี้นะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ ช่องแอร์ต่างๆยังสวยยังสมบูรณ์อยู่เลย หน้าจอต่างๆนะครับ พวงมาลัยต่างๆ ผิวพรรณดีไม่มีถลอกครับ คอนโซลเกียร์ไม่มีถลอกนะครับ สวยงาม มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางด้วยนะครับ มีที่เสียบ power outlet นะครับ ตัวพักแขนเป็นบุหนังสีดำ คอนโซลตรงกลางเป็นสีดำ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งคนขับนะครับ ไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานไปแล้ว กี่กิโลเมตรครับสำหรับตัว Gen สี่ Minor Change สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับคันนี้ จองก่อน มีสิทธิ์ก่อน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สนใจรีบด่วนเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ตัวภาษีนะครับ ปี หกเก้า นะครับ ภาษีปี หกเก้า พฤษภาคมปีหน้าเลยนะครับ ใช้ยาวๆ ภาษีพรบที่ร้านดูให้นะครับ ไม่ต้องกังวลเลย แถมมีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี ดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีนะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ CR-V เข้าใหม่นะครับเพื่อนๆ Gen สี่ Minor Change สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ E Auto โฟร์ Wheel ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ นี่ครับ แป้นเบรก แป้นคันเร่ง อันนี้มีตัวล็อกเทคให้ด้วยนะครับ อ่า ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะภายใน เดี๋ยวปรับสภาพกันต่อ จองก่อนได้ก่อนนะครับ รถมาไวไปไวครับคุณผู้ชม นี่ครับ จอเดิมโรงงานนะครับ จอเดิมโรงงาน นี่ครับ ระบบ Air Auto นะครับ ปุ่ม Engine Start สีแดงฝั่งซ้ายนะครับ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล นะครับ รถสวยเดิมนะครับ รถสวยเดิมคันนี้ การันตีไมล์แท้ไม่มีกับกอนะครับ จอทัชสกรีน นี่ครับ จอเดิมโรงงาน ด้านบนก็เป็นบอกเวลานะครับ นี่ครับ บอกเวลา กล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ แล้วก็มีกล้องถอยให้ครบนะครับ นี่ครับสวยงามคันนี้ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับดีไซน์ยังสวยอยู่เลยภายในคอนโซลสวยนะ หัวกงหัวเกียร์ต่างๆไม่มีถลอกเลยปุ่มกดต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ตัวหน้าจอก็สามารถปรับแสงได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ปรับแสงเพิ่มแสงได้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายก็จะเป็นเครื่องเสียง นะครับฝั่งขวาก็จะเป็นตัว cruise control ล็อกความเร็วต่างๆนะครับปุ่มกดต่างๆยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊ส รถไม่เคยชนนะครับ โครงสร้างเดิมสวยเดิมโรงงานนะครับที่ใส่แว่นตา ต่างๆอยู่ครบเลยตัวบังแดดต่างๆก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ นี่ฮะ แอร์แบ็กต่างๆก็เดิมอยู่ครบเลยนะครับคุณผู้ชม คันนี้สวยนะครับสภาพดี นะครับเหลือปรับสภาพภายในอย่างเช่นตัวความสะอาดต่างๆ ทำสปาคลีนให้ใหม่ นะปรับสภาพตัวเบาะให้ใหม่ แล้วก็ฟิล์มลอกออกใหม่ทั้งคันติดใหม่ให้หมดเลย นะครับเบาะยังไม่ขาดนะครับคุณผู้ชมเบาะยังสวยอยู่เลย แค่ปรับเรื่องความสว่างของตัวสีเบาะปรับเรื่องความสะอาดนะครับฟอกเบาะ ซักเบาะให้ใหม่ฟอกเบาะซักใหม่พรมต่างๆนะเอาให้ใหม่กิ๊บเลยนะครับคันนี้เอาให้ใหม่กิ๊บเลยแล้วก็ลูกค้าใช้งานแบบ สบายใจนะครับ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานนะครับ มี warranty หลังการขายเครื่องเดินเรียบเลย ว่ากันแล้วก็เปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับห้องเครื่องต่างๆเปิดให้ดูกัน นะครับเปิดไฟให้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟด้านหน้านะครับ Daytime แอล อี ดี นะครับมี Daytime Running Light แอล อี ดี บริเวณกรอบไฟหน้าให้ด้วยไฟตัดหมอกให้มาครบเลย ไฟหน้าเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแล้วก็มี Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกเป็นหลอดไส้นะครับกระจังหน้าดำ กระจังหน้าเทาเทาดำ คิ้วโครเมียม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูห้องเครื่องสภาพเดิมๆดิบๆสดๆกันเลยนะ ตอนที่ยังไม่ต้องล้างนะครับนี่ครับเครื่องเดิมๆเลยนะฮะ เครื่องแห้งสะอาดใสนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับคุณผู้ชม เครื่องเดิมคันหน้าเดิม นะครับคันหน้าเดิมแล้วก็ตัวน็อตต่างๆเดิมโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับไม่เคยมีการถอด ฝากระโปรงนะครับเดิมโรงงานเช่นกัน นี่ครับยังไม่ได้สปายังไม่ได้ล้างนะครับสำหรับตัวห้องเครื่อง ให้ดูความเดิมกันก่อนเลยนะครับนี่ครับความเดิมน็อตฝาโปรงเดิมๆนี่ครับ แล้วโครงสร้างห้องเครื่องถือว่าสมบูรณ์ครับ รถใช้งานปกตินะครับ เครื่องเดินเรียบเลย นะสมบูรณ์เครื่องเดินเรียบ นี่ครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับคันนี้ วันนี้มาอัปเดตนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย Honda CR-V นะครับ สองจุดศูนย์ E Auto โฟร์ Wheel ราคา สี่เก้าเก้า เข้าใหม่นะครับ สีดำเป็นตัว Minor Change ปี สองพันสิบหก แท้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์วันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่ให้ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ใครสนใจคันนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Honda CR-V รถสวยครับ คุณภาพเกรด A เลยนะครับ รอปรับสภาพภายในต่อนะครับ จองไว้ก่อนได้เลยครับ รุ่นนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับ การันตีรถสวยโครงสร้างเดิมครับ รับรถแบบพร้อมใช้งานสภาพเนียบๆเลย ทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องของเหลวต่างๆ เป็นให้ใหม่หมดนะครับ ภาษีพรบ ระบบเบรกระบบไฟต่างๆ แถมวันรับรถมีค่าน้ำมันให้อีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สนใจคันนี้จองล็อกรถไว้ด่วนเลยนะครับ มาไวไปไวแน่นอนครับ สวัสดีครับ